โอ้น้ำท่วมด้วย
นี่
น้ำท่วมด้วย
อุ้ยสาดน้ำ daddy เหรอ
น้ำดี
ชวนเด็กมาเล่น
สาดน้ำ daddy เหรอ
มาแล้วป้าคิดหนีเด็กๆแล้วมานี่
อ้าย daddy เปียกแล้ว
มานี่ลูกป้าคิดหนีทุกคน
โอ้ย
โอ้เด็กๆลุม้
ก้า daddy เปียกแล ว
มานี่ลูกมามานี่แล้ว
นี่เปียกเร็ว
daddy เปียกแล้ว daddy เปียกแล้วโอ้ย daddy เปียกแล้ว
มาลูกมาแล้ว
ว้าย
จะโดน
<laughs>
มีการตกมีการตก้
โอ ยเปียกแล้ว <laughs>
โอ้โหโอ้โห
นี่
คนโน้นคนโน้นโอ้โห
มันเปียกเปียกมันตามตามตรงนี้อ่ะ
ได้สิเก่งอะพูดพูดอะ ไม่กล้ามาแล้วไม่กล้ามาแล้ว
<laughs> โอ้ยเปียกแล้ว
เร็วมาไม่กล้ามา
ดีที่แป้ง
daddy ป้อนได้ครับ
ทำเสียงฟูด้วย
นี่ไง
ทำเสียงฟู
เอามาจับ นี่มา เดี๋ยว daddy ป้อน อ่ะ daddy ป้อน
ใจเย็น ใจเย็นหน่อย
มามามา daddy เอามาให้แล้วน้ำส้ม
ขอกินหน่อย อ่ะมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวตรงนี้ร่มตรงนี้
โอ้ยโอ้ยตัวเสียง โอ้ยเสียง
โอ้
โอ้ยโอ้ย
อ้อนอ้อน daddy อ้อน daddy สุดๆอุ้ยดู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 
โอ้ย เนอะ อันนี้ปลาโลมาสีอะไร
อ่ะ
เดี๋ยวป้าคิดช่วยดันป้าช่วยดันก้น
สีชมพูเปล่า
ให้ให้ daddy ช่วยอ่ะให้ไปคิดช่วยดันขึ้นมานะหนึ่งสองสาม
อ่ะเอออ่ะเออ
อืบอ่ะค่อยๆกินครับ
สีชมพูหรือเปล่าปลาโลมาตัวเนี้ย
ปลาโลมาปลาโลมารับอาหารที่ที่นางบอก
ป้อนอาหารโลมา ฮึบฮึบอ่ะป้าคิดอ่ะป้าคิดช่วยดันก้นน้องพอหน่อยฮึบฮึบ
อ่ะป้าคิด เดี๋ยวเดี๋ยว เอาอึบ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 ปลาโลมาครับปลาโลมา
อ่ะมากินอีกคำนึงเร็วอึบ
อืม
อื
เย้
ม
เอาไว้ดีคือที่หนึ่ง
จมน้ำผีเสื้อจมน้ำผีเสื้อจมน้ำก่อนมันดำน้ำอ่ะ เสื้อมันจมน้ำ
ผีเสื้อจมน้ำเหรอ
เสียไม่เสียเสื้อจะดู
น้องพอไปช่วยแล้ว
น่ะ
น้องพอไป
แล้วน้องพอ
เสื้อกลับบ้านที่ด้วย
ช่วยเขา เออป้าคิดไปช่วยแล้ว
แล้วน้องพอช่วยได้ไหมน้องพอช่วยได้ไหม
ก็ได้
น้องพอช่วยได้ไหม
ก็ช่วยด้วยได้
เก่งมาก
ช่วยได้ผมมีพลังด้วย
พอมีพลังด้วยเหรอ
มีพลัง
มีพลัง
น้ำมันมีพลังสีน้ำแบบ เปียก เปียกที่มีพลังสี มีพลังสีจะปอด้วย
มีพลังฉีดแมงปอด้วยเก่งมากเลย
เขียนทุกอย่างเลยสี
เออทุกเออฉีดทุกอย่างเลย
สี สีสีอยู่ด้วยได้เลย
ช่วยได้หมดเลยช่วยได้หมดเลยเก่งมาก